ไอติมในลูกมะพร้าวนะคะ ของเราก็จะมีเนื้อมะพร้าวอ่อนใส่ลงไปด้วย เวลาลูกค้าทานเข้าไปเนี่ยก็คือจะมีความหอมมะพร้าวนำเลยค่ะ ถ้าเป็นลูกเราจะใช้ประมาณวันละ 200 ลูกค่ะ
ที่เราขายดีๆครับเราจะใช้อยู่
ก็ประมาณ 500 ลูกค่ะ ถ้าเป็น signature ของทางร้านก็จะเป็นไอศครีมกะทิในลูกมะพร้าวค่ะ ก็จะมีน้ำมะพร้าวปั่นใส่ไอศครีมมะพร้าว ลูกค้าก็จะบอกเลยว่าไอศครีมมีความเข้มข้นลูกค้าบอกว่าไปทานที่ไหนก็ไม่เหมือนที่ร้านเรา สวัสดีค่ะ ชื่อฟุกนะคะ เป็นเจ้าของร้านไอศครีมกะทิมะพร้าวสด by ทวีทรัพย์ค่ะ จุดเริ่มต้นก็คือที่บ้านเราอะค่ะ มีสวนมะพร้าว แล้วก็มันได้ผลผลิตเยอะ เราก็เลยมานั่งคิดกันว่าเราจะนำมะพร้าวพวกนี้มาต่อยอดยังไง ก็เลยคิดเป็นธุรกิจนี้ขึ้นมาค่ะทำเป็นไอศครีมกะทิ ทุนเดิมที่บ้านนะคะคุณยายเคยขายไอศครีมกะทิ ก็เลยขอสูตรของคุณยาย แล้วก็มาพัฒนาสูตรใช้เนื้อมะพร้าวเป็นส่วนผสมใส่ลงไปในไอศครีม ประมาณ 1 ปีค่ะ ถึงจะได้เป็นส่วนผสมที่อร่อยแล้วก็ลงตัวลูกค้าชอบ เปิดมาได้ 5 ปีแล้วค่ะ ก็เกิดจากรสชาติไอศครีมเนี่ยแหละค่ะ ลูกค้ากินแล้วอร่อยก็ไปบอกต่อกันมาเรื่อยๆ เยอะนะคะ วันนึงก็ประมาณวันละ 50 กิโลค่ะ เราทำทุกวัน พีคก็ประมาณวันละ100 กิโลค่ะก็คือเราจะมีทั้งขายหน้าร้าน แล้วก็จะมีทั้งขายส่งด้วย ก็จะมีลูกค้ามารับเราไปขายด้วยค่ะ ถ้าเป็นลูกเราจะใช้ประมาณวันละ 200 ลูกค่ะ
ที่เราขายดีๆครับ
ก็ประมาณ 500 ลูกค่ะ signature ของทางร้านก็จะเป็นไอศครีมกะทิในลูกมะพร้าวค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำมะพร้าวปั่นใส่ไอศครีมมะพร้าว ตั้งแต่แรกที่เราคิดใส่ในลูกมะพร้าว เห็นว่าลูกมะพร้าวที่เราปอกออกมาเนี่ยเราเสียดาย เราก็เลยลองเอามาใส่เนื้อมะพร้าว แล้วก็ใส่ไอติมอยู่ข้างใน ก็คือจะมีความหอมมะพร้าวนำเลยค่ะ ก็จะมีแบบเป็นถ้วยค่ะ ใส่ท็อปปิ้ง แล้วก็จะมีเป็นใส่ในวัฟเฟิลกรอบ แล้วก็จะมีเป็นกล่องละครึ่งกิโล แล้วก็ของเราก็จะมีวุ้นมะพร้าวน้ำหอม ถ้าเป็นถ้วยราคาเริ่มต้นที่ 30 บาทค่ะ ถ้าเป็นในลูกมะพร้าวก็เริ่มต้นที่ 50 บาทค่ะ ไม่ว่าวัตถุดิบจะถูกหรือแพง เราจะใส่เท่าเดิมไม่มีลด รสชาติเราจะคงที่ ถ้าดีๆของเราก็จะเป็นช่วงบ่ายค่ะ ลูกค้าจากหน้าร้านแล้วก็ออเดอร์จากทุกช่องทางอะค่ะ หลักๆ ลูกค้าจะมาเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมงประมาณนี้ค่ะ ขายหมดทุกวันค่ะ เพราะว่าเราผลิตวันต่อวันเลย ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่โชคชัย 4 ซอย 20 แยก 2 ค่ะ ถ้าหากว่าลูกค้ามาไม่ถูกก็สามารถปักหมุดที่ Google Map แล้วก็ search ชื่อร้านไอศครีมกะทิมะพร้าวสด by ทวีทรัพย์ได้เลยค่ะ ร้านเปิด 9 โมงปิด 6 โมงครึ่งค่ะ เปิดบริการทุกวันค่ะ ใครที่สนใจรับไอศครีมของเราไปขายนะคะ ช่องทางการติดต่อของร้านเรานะคะ ติดต่อที่เบอร์โทร 086-363-4997 ค่ะ ใครที่ผ่านมาแถวโชคชัย 4 อยากให้ลองมาชิมไอศครีมกะทิมะพร้าวสด by ทวีทรัพย์ของทางร้านเรานะคะ